ค่ะ ก็เป็นที่มาของหลายโพสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสื่อโซเชียลออนไลน์นะ Facebook Twitter ที่มาที่บอกว่าวันนี้อยู่ดีๆ
ครับ อืม
ก็ปิดการประชุมแบบงงๆนะคะแต่ว่าหลังจากปิดเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ทางด้านของนายชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยนายรังสิมันต์โรม และสสของพรรคก็ออกมาแถลงข่าวทันทีเลยค่ะ ยืนยันว่าญัตติที่เสนอไปให้ทบทวนมติที่รัฐสภาเคยพิจารณาการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามญัตติทั่วไปตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ก็คือเป็นญัตติที่ถูกต้อง ซึ่งประธานรัฐสภาควรเปิดให้มีการลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตตินี้ ในฐานะที่พรรคสนับสนุนให้นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นประธานรัฐสภา จึงมีข้อกังวลด้วยว่าการที่ปิดประชุมวันนี้อาจจะดูไม่สง่างาม และอาจจะถูกมองว่าเสียงสวไม่มากพอ จึงไม่นำไปสู่การลงมตินั่นเองค่ะ และการปิดประชุมรัฐสภาในวันนี้ก็ทำให้วาระสำคัญ สอง วาระค่ะคุณผู้ชมไม่เกิดขึ้น อย่างที่เราเล่ากันไปเมื่อสักครู่นี้ วาระแรกก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี ที่พรรคยืนยันว่าสามารถดำเนินการต่อได้ โดยไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย แต่เมื่อบอกให้เลื่อนไปก่อน ก็ยังมีวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ซึ่งถ้าผ่านวาระหนึ่งจะทำให้การเลือกนายกไม่ไปสู่ทางตัน และหวังว่าการประชุมในครั้งต่อไปก็จะดำเนินการไปได้โดยเร็วที่สุด พร้อมกับย้ำนะคะว่าการปิดสวิตช์สวไม่ได้ทำเพื่อพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่ทำเพื่อทุกพรรครวมถึงเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้ด้วย เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการแถลงจากคุณชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะ
การปิดสภาวันนี้เนี่ย อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับอาจจะถูกมองได้ว่า เมื่อเห็นว่าเสียงสวอาจจะไม่มากพอหรือเปล่าทำให้ไม่นำไปสู่การลงมตินะครับซึ่งก็หวังว่าการดำเนินการประชุมหลังจากนี้เนี่ย จะจะดีขึ้น การเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเนี่ยสามารถดำเนินการไปต่อได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอมติของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรายังยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจเต็มของรัฐสภา จริงๆถ้าวันนี้ได้มีการพิจารณา ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่ยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองของก้าวไกลเนี่ยและถ้าผ่านวาระที่หนึ่ง นะครับเผลอๆสิ้นเดือนนี้ก็ผ่านวาระที่สามได้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยยังมีความเรื่องนี้ยังยืนยันว่ามีความสำคัญต่อสถานการณ์อยู่และจะเป็น อีก มาตรการหนึ่งที่จะทำให้การเมืองไม่เดินไปสู่ทางตัน นะ
ก็ยังคงยืนยันว่าวันนี้จะเป็นจุดสำคัญถ้าหากว่าได้โหวตกันนะคะแต่ทางด้านของนายรังสิมันต์โรมก็ออกมายืนยันเหมือนกันบอกว่ากระบวนการเลือกนายกเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งศาลรัฐธรรมนูญแต่สามารถดำเนินการได้เองในรัฐสภา
การ นะครับ ที่ยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ และ นำไปสู่ การทำให้ พิจารณาในประเด็นว่าผู้ที่มีความเหมาะสมในการ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
จึงได้เสนอญัตติ
ถูกเลื่อนไปแล้วหลายครั้ง
และมีผู้รับรองถูกต้อง
กระบวนการที่เป็นไป
ดังนั้นประธานรัฐสภาควรให้มีการพิจารณาในเรื่องนี้
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสภามันมีทางออกเราใช้กลไกของสภาได้
พร้อมกับอธิบายว่าการเสนอญัตติดังกล่าวเป็นการทบทวนไม่ใช่ญัตติซ้ำ
ความเป็นจริงแล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องไปพึ่งพา
สามารถทำได้แต่พอเลื่อนประชุมก็น่าเสียดายที่ทำให้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
รัฐธรรมนูญเลย เพราะ กระบวนการภายในของคนเราเมื่อเราตัดสินใจอย่างไรไปแล้ว
ซึ่งเป็นประตูทางออกของประเทศ
เราก็สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้ถูกพิจารณาไปด้วย และรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีความพยายามที่จะล้มการประชุมในวันนี้ค่ะ
ได้ โดยใช้อำนาจของสภา ประเด็นก็คือว่า เมื่อมันมี ความเป็นจริงแล้วเราเตรียมมาเนี่ยนะครับเต็มที่ก็จะอภิปรายสักไม่กี่คนแหละฮะ เพื่อนำไปสู่ข้อสรุปให้เร็วที่สุด และหวังว่าสภานะครับเมื่อมีมติไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าปรากฏว่ามติของสภา ให้มีการทบทวน และเลิกในผลที่เราเคยได้มีมติต่อไป เราก็จะได้ไม่ต้องมาเจอเงื่อนไขของการเลื่อนการประชุมต่อไปซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีคำวินิจฉัยหรือจะมีคำสั่งอย่างใดในอนาคต ประเด็นที่เราเสนอในวันนี้เนี่ยคือการทบทวนซึ่งสาระของมันเนี่ยเป็นคนละเรื่อง ก็ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนเหมือนกับที่ยืนยันในสภาว่าการเสนอของพรรคก้าวไกลไม่ใช่ญัตติซ้ำอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราเสนอไปแล้วนะครับแล้วพิจารณากันไปแล้ว ปรากฏว่าอาทิตย์หน้าจะเสนออีกในลักษณะเดิมอันนี้ทำไม่ได้มันจะเข้าญัตติซ้ำเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและน่าเสียดาย ที่การประชุมของสภาต้องสิ้นสุดโดยที่ไม่มีข้อยุติอะไรเลย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าประธานนะครับ ยอมให้เราพิจารณาเรื่องนี้ไปผมว่าเต็มที่ก็สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คงจะหาข้อสรุปกัน แล้วเราก็จะไปสู่วาระถัดๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีและสองเจ็ดสองวันนี้เราทราบมาตั้งแต่ต้นครับ ว่ามีความพยายาม ในการล้มการประชุม ถ้าไม่ได้สสวิโรจน์ช่วยกระตุ้น ก็คงจะไม่มีการแห่เข้ามาประชุม แต่ว่าการใช้วิชามารแบบนี้ครับ คำถามสำคัญที่พี่น้องประชาชนช่วยตั้งคำถามได้คือประเทศได้อะไรฮะ กับการที่เรา ปิดการประชุมแบบนี้